วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะต้องรออัปเดตนะครับไปสักพักนะครับยังไม่อัปเดตเลยช่วงนี้รอไปก่อนนะฮะอีกประมาณสัก สาม สี่ ห้า วันที่ผมทำคลิปวิดีโอที่แล้วไปรอติดตามกันนะว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับแน่นอนครับว่าถ้าผมว่างผมจะ stream ให้นะครับถ้าผมไม่ว่างเดี๋ยวผมจะอัดเป็นวิดีโอให้แทนแล้วกันนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับย้อนไปเลยครับตอนที่ หก ดาวมาแรกๆนะครับทุกคนก็น่าจะมีตอนนี้น่าจะมีแล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำนะครับในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวตัวละครเก่านะครับคือตัวละครนี้นะครับเป็นตัวที่ทำแล้วนะครับอยู่ได้ยาวๆผมคิดว่าน่าจะน่าจะยาวมากๆนะครับเพราะเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากด้วยนะครับแล้วก็แถมดีอีกต่างหากนะครับในวิดีโอนี้ครับแน่นอนครับตัวละครที่ผมจะให้ทุกคนนั้นทำนั่นก็คือลูฟี่ หก ดาวนะครับคือตอนแรกอะมันมามันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่พอมีออฟแม่งก็เก่งขึ้นไปอีกซึ่งเป็นตัวละครที่ถ้าใครเอาไว้ลงดันนะครับตัวละครนี้ก็ลงดันได้นะครับแล้วก็เอาไว้เล่น story ผ่านได้ง่ายๆแถมตัวนี้นะครับสามารถทำได้อย่างง่ายๆแค่ใช้ลูฟี่ไม่กี่ตัวเองนะครับแล้วก็วัตถุดิบหาง่ายมากนะครับสามารถลง extreme ได้เลยนะครับผมตัวละครนี้แน่นอนครับลูฟี่ตัวนี้ใส่ออฟคือโหดมากๆครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงและผมอยากให้ rework แบบไหนนะครับเพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครเก่าก็จริงนะครับแต่ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นข้อดีเนี่ยผมบอกเลยว่า damage เนี่ยโคตรแรงครับตอนที่ใส่ออฟเนี่ยแรงมากนะครับก็ขออนุญาตนะครับในวิดีโอนี้ขอรีวิวแบบออฟไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ Snake Off นะครับตัวนี้นะฮะก็คือจะเพิ่ม damage base นะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและ damage upgrade ครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใช่ครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือ หก ดาวนะครับและคือบอกเลยครับว่าการอัพแต่ละครั้งนะครับคือมันให้ damage ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนนะฮะโอเคเดี๋ยวไปลองดูกันเลยนะครับผมว่าตัวละครนี้นั้นเก่งขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้นะครับมังงะก็ไปไกลแล้วนะครับก็เปิดเผยผลแล้วนะว่าตัวละครผลนี้มันเป็นยังไงนะครับใครที่รู้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผลเนี่ยมันเป็นผลที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ค่อนข้างว้าวแต่ก็จะมีสองมุมที่บอกว่าเอ้ยมันมันเป็นผลแบบมันก็เป็นผลแบบนั้นไม่ใช่เหรอแต่ทำไมกลายมาเป็นผลแบบนี้อย่างก็ตามครับคือผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากแล้วก็น่าติดตามพอสมควรใครยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวครับลูฟี่ผลจะเรียกว่าผลอะไรดีเรียกว่าตอนนี้เป็นผลอ่านี่ละกันโกมุโกมุโนแล้วกันนะโกมุโกมุโนอะไรวะโกมุโกมุนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวละครนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมนี้กันเลยครับ โอเคครับผมเรามารีวิวกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ควร rework นะครับอย่างแรกคือความกว้างนะครับของรัศมีการโจมตีนะครับผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นมันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นหมัดแบบนี้นะเออแต่ผมอยากให้มันกว้างกว่านี้นิดหน่อยนะครับกว้างแบบสักเอ่อตอนนี้มันห้าสิบใช่ไหมถ้าเนี้ยมันคือระยะความไกลนะครับแต่ผมอยากให้มันกว้างนะครับทุกคนแค่นี้ผมว่ามันโอเคแล้วห้าสิบเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับส่วนระยะเวลาการโจมตีเนี่ยผมอยากให้ลดลงมาหน่อยนะครับสักห้าวิอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าตัวละครนี้มันยังไงนะฮะแต่ผมคิดว่าถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับตัวมันดีอยู่แล้วแต่ก็อยากให้ปรับมันนิดหน่อยนะครับมันเป็นตัวละครที่ตัวเก่านะเออหลังๆนี่คือตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันตีเร็วนะครับทุกคนแต่ต้องเข้าใจด้วยครับว่าตัวละครนี้นะครับความพิเศษของมันคือสามารถตีแอร์ได้นะครับเดี๋ยวเราอัพไปเลยนะครับผมอัพไปครับสี่ร้อยนะครับ damage เพิ่ม ห้าพัน นะครับนี่เป็น ห้าพัน แล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ หมื่นหนึ่ง สองพัน นะครับอ่ะเนี่ยผมอยากให้มันกว้างแบบนี้ตอนวางครั้งแรกนะครับแต่ระยะห้าสิบอ่ะทุกคน นี่นะดูทุกคนครับ แล้วก็อยากให้ปรับแอนิเมชันนิดหน่อยนะไม่ต้องเสียงดังขนาดนี้แล้วก็ lag อย่างนี้นะครับแต่ก็เท่อยู่พอสมควรนะนี่แต่ความที่มันมันวางแล้วต้องต้องทำใจนะคือคือมันเป็นมันเป็นท่าในอนิเมะนะครับเออเวลาโจมตีเงี้ยมันก็แบบเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นยางยุ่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 งเอ้ยเดี๋ยวมาตีทางไหนวะตีทางนี้นี่มาส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมอยากให้เป็นตัวใหม่ที่ไม่ต้องมีออฟแหละแต่ว่า damage มันเท่ากับใส่ออฟนะครับเพราะว่าบางคนนี่ชอบเอาไปใส่ออฟระยะอะไรอย่างนี้นะฮะระยะมันก็จะไกลยิ่งขึ้นซึ่งในอนาคตอาจจะมีเจ็ดดาวก็ได้ใครจะไปรู้ครับเพราะว่านะครับลูฟี่ก็มันอย่างที่บอกครับมันมีร่างใหม่นะฮะอันนี้คือน่าจะเป็นเกียร์สี่นะครับ Snake Man นะครับก็เกียร์ห้าก็รอดูครับทุกคน ต่อมาครับขั้นที่ที่ผมอัพไปนะครับตอนนี้ขั้นที่สี่นะ สองหมื่น นี่ฮะขั้นที่ห้าอยู่ที่ สามหมื่น ขั้นที่หก ห้าหมื่นนะครับ ขั้นที่เจ็ด เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับทุกคนอันนี้ผมมีคือเลเวลแปดสิบนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับใช้เงินประมาณแค่ สองหมื่น เท่านั้นนะครับแต่ตัวละครตัวนี้นะครับระยะการโจมตีของมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผมบอกเลยครับว่าคุ้มค่ามากๆครับทุกคน ขออนุญาตปรับลงนะคือเป็นตัวที่ใช้เงินน้อยนะครับแล้วก็คุ้มค่ามากนะครับลง story คือแบบชิลๆเลยนะครับถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคือตัวนี้ดีมากๆนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าอยากให้ rework เรื่องเรื่องความกว้างแค่นั้นแหละนะครับ damage ก็เพิ่มเท่ากับใส่ออฟถ้าเป็นแบบนี้มันก็ใช้ได้อยู่พอเรา วางจนเต็มนะครับผมจำได้เลยช่วงแรกนะครับที่มันมาใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมแม่งทำแล้วก็เล่นประจำเลยครับคือตอนมันยังไม่ buff อะนะยังไม่มีเขาเรียกอะไรแบบว่าออฟนะครับทุกคนผมจำได้ว่าเหมือนจะ buff รอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็มีออฟนะคือปล่อยไปเลยแล้วก็มีออฟมาที่หลังนะครับคือผมไม่รู้ว่าคิดยังไงนะเหมือนเหมือนกิลกาเมสจะมามั้งเออเหมือนกิลกาเมสจะมาหรือหรือถ้าผมจำไม่ผิดนะเออกิลกาเมสมาแล้วตัวนี้ก็คือมีออฟมาเลยนะครับระยะโอเคนะใช้เงินแค่ แค่หมื่นสองหมื่นเออสองหมื่นหนึ่งพันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้เงินก็รวมไปก็นะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยต่อหนึ่งตัว damage จะประมาณนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage จะประมาณ เก้าหมื่น ได้มั้งใครใครที่มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมจะได้ทำนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราลง story นะครับมันอาจจะไม่มีตัวต้นเกมที่ดีๆแบบว่าวางได้ยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับคือตัวเนี้ยมันเหมือนกับอะไรนะมันเหมือนกับตัวนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดู อ่านี่นี่เราอัพไปนะครับจนตันนะครับ อ่ะเห็นปะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใช้เงินเท่าไหร่ครับใช้เงินแค่หมื่นเดียวนะ แต่ ระยะ เหมือนกันเป๊ะ อันนี้ไกลกว่าแถมแถมเร็วกว่าไกลกว่านิดหนึ่งแถมเร็วกว่านะครับแต่ว่าลูฟี่มันตีแอร์นะครับอันนี้คือสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับคือตัวละครนี้ผมแนะนำครับว่าใครที่จะทำตัวต้นเกมนะครับผู้เล่นใหม่ที่เวลสักห้าสิบสักหกสิบหรือสักสี่สิบเนี่ยผมแนะนำให้ทำลูฟี่ไว้นะครับแล้วก็เล่นโหมดออฟพยายามเล่นโหมดออฟไปเรื่อยๆครับเพราะโหมดออฟเนี่ยมัน craft น้อยมันใช้ craft น้อยมากผมจำได้ว่ามันใช้ craft น้อย craft นิดเดียวครับแต่ว่าตัวละครที่เราได้มาเนี่ยแค่ สองหมื่นสามพัน เนี่ยคือดีมากครับเล่นฟาร์ม damage ก็น่าจะได้นะแต่ว่าใครที่อยากจะเล่นลูฟี่นะครับแต่ว่าเอ้ยตัวละครมันแบบว่าค่อนข้างแพงแล้วก็เก่าไปนะครับผมก็แนะนำให้เป็น Swordmage นะครับเพราะว่า Swordmage เนี่ยคือระยะนะครับเท่ากันเลยนะครับคือความกว้างนะครับทุกคนดูครับเนี่ย เห็นนะ มันพอๆกันเลยนะครับ มันไม่ได้หนีกันเยอะเลยนะฮะ หนีกันแค่สี่เองครับ <laughs> นี่ถ้าใส่ถ้าใส่ระยะด้วยนี่ก็จะไกลขึ้นไปอีกนะแต่แค่นี้ก็ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะเพียงพอแล้วใครที่ได้ไซเบอร์นะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นออฟเป็นออฟไฟนะไม่ก็ออฟอันนี้มากกว่าเพราะมันเป็นเป็นตัวต้นเกมได้ด้วยแถมได้เงินด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครคิดยังไงกับลูฟี่ตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับส่วนตัวคืออย่างที่ผมบอกครับว่าระยะ damage อะไรเงี้ยอยากให้ทำใหม่แต่ยังไงก็ตามครับเจ็ดดาวมันอาจจะมาก็ได้นะครับเพราะว่าคือตอนนี้หกดาวมันเป็น base ครับแล้วรอดูครับว่าปีหน้าหรืออีกประมาณ เจ็ดแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยมาดาโอหรือว่าฟุตเนี่ยมันจะทำเจ็ดดาวออกมาหรือเปล่านะครับครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับตัวละครต่อไปที่ผมคิดว่าอยากให้ rework จะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับทุกคนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ